สวัสดีครับสำหรับใครที่ ใช้ทีวี ซัมซุง เป็น smart tv นะครับ แล้วไม่มี แอปของ Hotstar หรือว่า Disney ที่กำลังเป็นที่ ฮิตฮอตฮิตกันนะครับ ก็ผมจะมีวิธีมาบอกครับ วิธี ทำให้ ทีวี ซัมซุง ของเรานะครับ มาสามารถดู Hotstar ได้นะครับ นี่นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ดูได้ปกตินะครับ มีแอป ให้โหลดนะครับ นี่ โอเค วิธีนะครับ มาดูกันเลยนะครับ ให้เข้ามาที่หน้า แรกนะครับ กดปุ่ม Home ก็ได้นะครับ ปุ่ม ปุ่มกลับบ้าน นะครับ ปุ่มกลับบ้านอ่า
ผมจะไปช่วยฝ่ายค้นหาและกู้ภัย
รีโมทอย่างนี้ใช้ไม่ได้นะครับในการที่จะทำให้แก้ปัญหาเรื่องนี้นะครับ
ผมจะไปช่วยฝ่ายค้นหาและกู้ภัย จริงๆ ให้ตายเถอะจะพูดในความเป็นคนดี หุบปากไป
โอเค มาดูวิธีกันเลยนะครับ วิธีก็ กดรีโมทมาที่การตั้งค่านะครับ เข้ามาที่การตั้งค่า ทั่วไป นะครับ แล้วก็เลือก รีเซ็ต นะครับ ใส่รหัส การรีเซ็ตก็เป็นศูนย์สี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็กด ใช่ นะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รอ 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 นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ต้องใช้รีโมทอย่างนี้ครับ ใครเอาไปเก็บไว้ที่ไหนก็ไปหาเอาเองนะครับ เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้รีโมทตัวนี้ในการ ทำ แล้วก็แอปเดิมที่เรามีนะครับ มันก็จะหายไปหมดนะครับ ให้กลับไปโหลดใหม่นะครับ นี่ ตอนนี้ทีวีเราก็ รีเซ็ตเรียบร้อยนะครับ โอเค ก็กดข้ามข้ามไปนะครับ กดปุ่มนี้นะครับ กดปุ่มนี้นะครับ เนี่ย กดข้ามข้ามไป แล้วก็ เลือกเอเชียยุโรปนะครับ แล้วกดถัดไป กดใช่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าที่แบบไม่ได้สำคัญอะไรนะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกนะครับ จุดสำคัญของมัน จะอยู่อีกขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ก็ให้ เชื่อมต่อทีวีกับ Wi-Fi ของบ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะ เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ไฟ โอเค ต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้ว นี่ขั้นตอนสำคัญอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ให้เรากดปุ่มนี้นะครับ ปุ่ม กรอไปข้างหน้านะครับ เรียกว่าปุ่มกรอไปข้างหน้านะ อันนี้คือกรอไปข้างหลังนะครับ ให้กดปุ่มกรอไปข้างหน้าหนึ่งที แล้วก็กดสอง แปด เก้า แล้วก็กดปุ่มกรอไปข้างหลังนะครับ ดูนะครับ มันอาจจะเบลอหน่อย หนึ่ง ถ้ากดอย่างนี้ไม่ได้วะ เพราะว่ารีโมทไม่ได้ ยิงไปที่ทีวีนะครับ ผมจะกดนะครับ นี่ สอง แปด เก้า แล้วก็กดปุ่มกรอกลับ ตึ๊บ นี่มันจะเข้าเมนูนี้นะครับ เมนูที่ให้เราเลือกประเทศนะครับ ก็เลื่อนมา ที่ข้างล่างสุดเลยนะครับ เลือกเป็นประเทศอินเดียนะครับ ก็จะ นานหน่อยนะครับ อ่า นี่เจอละ อินเดีย โอเค แล้วก็กด ติ๊กตรงนี้ครับ I agree to all นะครับ แล้วก็กดโอเค โอเค ขั้นตอนต่อไป ก็ให้เรา ลงชื่อนะครับ ถ้าใครไม่ ก็สมัครใหม่นะครับ ใครลืมก็สมัครใหม่ก็ได้ แต่ถ้ามีก็ ล็อกอินเข้าไปนะครับ แล้วก็เราก็กรอกอีเมลที่เรา สมัครสำหรับอ่าซัมซุงเข้าไปนะครับ นี่ ลงชื่อนะครับ ภายหลัง เป็นห่วงเราจังเลย หลังจากนั้นก็กดถัดไปนะครับ ถัดไปนะครับ อ้าว เมื่อกี้ไม่เห็น โอเค ไม่กู้คืน กดข้ามไปเรื่อยๆ กดข้ามไปนะครับ กดข้ามไป เสร็จ โอเค ตอนนี้ทีวีเราก็ เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้ให้เรารอนะครับ รอไอ้พวกแอปพวกเนี้ยมันโหลดให้เสร็จก่อนนะครับ ก็ใช้เวลาก็แล้วแต่อินเทอร์เน็ตบ้านใครบ้านมันนะครับ ตอนนี้มันยังโหลดไม่เสร็จนะครับ เห็นไหม มันจะขึ้นคำว่าติดตั้งเป็นสีเทาๆ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ ถ้ามันโหลดเสร็จนะครับ ก็ให้เข้าไปที่แอปนะครับ เนี่ยแอปนี่แหละ มันก็จะมี แอป Hotstar นะครับไม่มันไม่ได้เรียกว่า Disney นะครับ มันเรียกว่า Hotstar โอเค แอป นี่เลื่อนมาขวามือสุดนะครับ จะเจอ Hotstar นะครับ ใครหาไม่เจอก็ search ดูนะครับ search ดูได้นะครับ Hotstar นะครับ แต่ผมผมก็คงไม่ต้องไปค้นละ เพราะมันเจออยู่เมนูนี่นะครับ นี่ Hotstar เลือกเข้าไป นี่ตอนนี้มันยังติดตั้งไม่ได้นะครับ เพราะว่าอ่าแอปตัวหลักของมันยังโหลดกันไม่เสร็จนะครับ รอสักครู่นะครับ ไม่ต้องตกใจ ตอนนี้มาดูในส่วนของ Hotstar นี่เลือก Hotstar เข้าไป แล้วกดติดตั้งครับ ไม่ยากนะครับ นี่เรียบร้อย เปิดแอปขึ้นมาโอเคนะจ๊ะ นะจ๊ะ อ่า ตอนนี้ก็กดไปที่การดูเรื่องอะไรก็ได้ อ่า ดูอันนี้ก็ได้ แล้วก็กดดูเลือกดูวิดีโอปุ๊บ มันจะให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บ นี้นะครับ Hotstar ขีด activate activate นะครับ แล้วก็ให้เรากรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับ Hotstar activate dot com นี่ให้เลือก แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เราเข้าไปนะครับ แล้วก็รอ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี นะครับ ส่งมาให้นะครับ โอเค โอ ที พี มาแล้ว แล้วก็ให้เราเอารหัสตรงนี้นะครับ มากรอกตรงนี้นะครับ ก็กรอกไปในนี้บอก เจ็ด ซี ไอ อาร์ โอเค ใส่ไป เจ็ด ซี ไอ อาร์ กดดำเนินการปุ๊บ ทีวีเราก็จะล็อกอินนะครับ นี่กด Start Watch ตอนนี้เราก็สามารถใช้รีโมทตัวนี้ได้ปกตินะครับ นี่รอมันเชื่อมโยงกันแป๊บหนึ่งตื้อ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 โอเค นี่ตอนนี้เราสามารถดู Disney Hotstar ได้ทุกอันแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูให้ดูนะครับ
โอ้โหเจาะลึกเรื่องส่วนตัว
เกิดที่ไหน
ฮันส์วิลล์อลาบามาแต่ยังจำความไม่ได้
ชื่อสัตว์เลี้ยงตัวแรก
นี่ก็มีภาคไทยนะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็
แลนซ์ลูเฟอร์ ก็ได้ยินอยู่ ผ่านหรือยัง
เอาไปลองทำดูนะครับใครชอบได้ความรู้อะไรก็
ทหารตั้งแต่จบมัธยมลาออกต่อยศพันเอก
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
สายลับ